น้องงูตัวนี้นะ มามีแก๊สในกระเพาะ เห็นท้องเขาไหมครับ ในท้องเขามีแต่ลมแล้วก็หยุดกินไป ตั้งแต่มาอยู่กับผมไม่กินเลย เนี่ยลองดีดดู ได้ยินเสียงไหมมีแต่ลม เดี๋ยวเราจะช่วยสวนทวารเอาแก๊สออกนะครับ ก็คือเอาหลอดยาคูเนี่ยทาวาสลีนที่ปลาย แล้วก็แย่เข้าไปทางก้น แล้วก็ค่อยๆรีดออก ออกมา <laughs> ได้ยินเสียงลมไหม งูตด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ทำไมเขาถึงตดเองไม่ได้นะ เพราะเขามีลมในกระเพาะเยอะแบบนี้ทำให้เขาไม่ยอมกินนะ เรียบร้อย หมดละ ลมออกจากกระเพาะหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับมากินปกติ ขอบคุณที่ติดตามคลิปดีๆจากฟาร์ม Dragon Ball Python ครับ